No matter how long it takes, my feeling will never change.
ท่านประธานครับ ลินเป็นยังไงบ้างเหรอครับ
หมอบอกว่า ปลอดภัยละ แต่ ยังไม่ฟื้นขึ้นมาเลย
จริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คะ
คือ มันอาจจะฟังดูประหลาดประหลาดหน่อยนะ ลิน
ที่ท่านประธานเห็นตอนที่ไปช่วยลินในน้ำอะค่ะ ใช่ พญานาคหรือเปล่าคะ
จริงด้วยครับ แต่ก่อนลินเคยเล่าให้ผมฟังนะครับ ว่าเคยฝันเห็นพญานาคด้วย แล้วก็ผู้ชายใส่ชุดสีเขียวโบราณนะครับ
เดี๋ยวนะ ลินเคยฝันเห็นผู้ชายใส่ชุดโบราณด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ ลินเคยเล่าให้ฟังว่า ฝันเห็นผู้ชายใส่ชุดโบราณมาหาลินบ่อยๆ เห็นบอกว่า ฝันตั้งแต่ตอนเป็นเด็กแล้วค่ะ
ลินเคยเล่าให้พี่ฟังอยู่นะ ว่าเคยฝันเห็นผู้หญิง ใส่ชุดโบราณเรียกหา แต่ไม่เคยเล่าว่าเคยเจอผู้ชายด้วย
ช่วยแจกหน่อย
พี่จุลเดช เดี๋ยวพี่
ท่านประธานบอกเองนี่คะ ว่าจะช่วยทุกทาง รับไปเถอะค่ะ ในเมื่อหมอก็ให้คำตอบไม่ได้ ว่าลินเป็นอะไร และพวกเราก็ไม่รู้ว่า ลินจะฟื้นเมื่อไหร่ ไม่ได้ด้วยเล่ห์ ก็เอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ ก็เอาด้วยคาถา
พี่ซัน
มึงก็แค่อธิษฐานขอให้ท่านช่วยให้ ลินฟื้นไวๆ ทุกคนตั้งจิตดีๆเพื่ออธิษฐานนะคะ
ตกลง ท่านประธานกับสลินนี่ เป็นอะไรกันเหรอ
ผมไม่รู้ ผมไม่รู้จริงๆนะ ว่าเขาสองคนเป็นอะไรกันอ่ะ นี่สาบานตรงนี้ก็ได้ สาบานเลยสาธุผมไม่รู้จริงสาบานได้เลย
อ้าวไปส่งเพื่อนมาแล้วเหรอ
ครับเฮีย ส่งเรียบร้อยแล้วครับ เฮีย วันนี้ผมอยู่เป็นเพื่อนเฮียนะ
เฮ้ยไม่เป็นไร
นะ
แกกลับไปนอนที่บ้านแหละที่นี่นอนไม่สบาย
ขอโทษครับท่านประธาน มาแจ้งเรื่องกาตาร์ครับ
พูดได้ แซมรู้เรื่องอะไร
ครับ มิสเตอร์มุสตาฟา ซี อี โอ บริษัทคู่ค้าที่กาตาร์ตอบรับนัดของเราแล้วครับ แต่ ท่านประธานต้องบินไปกาตาร์พรุ่งนี้ครับ
เลื่อนไม่ได้ใช่ไหม
เอ่อถ้าเลื่อนอาจจะต้อง อีกทีเดือนหน้าเลยนะครับ เพราะว่าเขาจะไปดูงานที่ฝรั่งเศสครับ
เฮีย เดี๋ยวผมไปแทนเอง
ฟื้นแล้วหรือ ชลิน
คุณอีกแล้วเหรอ คุณคือใครอ่ะ
ข้านะหรือ ข้ามีนามว่า ชิราริน อย่าหนีข้าไปอีกเลย
แล้วคุณต้องการอะไรอ่ะทำไม ต้องมาเข้าฝันผมด้วย แล้วพาผมมาที่ไหนอ่ะ ผมอยากกลับไปในที่ที่ของผมอ่ะ
ที่นี่คือห้วงดวงจิต
ห้วงดวงจิตเหรอ
ใช่
หมายความว่า ผมตายแล้วเหรอ
เปล่า เจ้ายังไม่ตายหรอกเซริน ที่ข้าพาเจ้ามาที่นี่ เพียงเพื่อต้องการความช่วยเหลือจากเจ้า เพราะมีเพียงเจ้าคนเดียวเท่านั้น ที่สามารถช่วยเหลือข้าได้
คุณจะให้ผมช่วยอะไรอ่ะ
ข้าจะเล่าทั้งหมดให้เจ้าฟัง ขอเพียงเจ้าตามข้ามาเถิด
ยังไม่ตื่นอีกเหรอลิน ตื่นได้แล้วนะ คุณหมอครับแล้ว เมื่อไหร่ลินจะตื่นล่ะครับ
หมอก็อยากให้คำตอบไม่ได้เหมือนกันนะ เพราะดูเขาก็ปกติดีทุกอย่าง ไม่ว่าจะความดันชีพจร หรือว่าการหายใจ มันขึ้นอยู่กับคนไข้แล้วล่ะครับ ว่าเขาพร้อมจะตื่นเองเมื่อไหร่
ท่านประธานต้องเซ็นนะครับ
ใจมากฉัน ช่วงนี้ไม่อยู่บริษัท ฝากชานด้วยนะ
ถ้าท่านประธานเหนื่อยผม อยู่ดูแลต่อให้ได้นะครับ
ไม่เป็นไรอ่ะ กลับไปทำงานเถอะ ฝันดีนะครับ พรุ่งนี้เราตื่นพร้อมกันนะ
ที่นี่เหรอครับที่คุณอยากพาผมมา
ใช่ ถ้ำแห่งนี้แหละ ที่ข้าอยู่มานับหลายร้อยปี
แล้วคุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะครับ
ถ้าเจ้าอยากรู้ จักตามข้ามากงนี้ เจ้าลองเอามือแตะน้ำดูสิ แล้วเจ้าจักรู้ทุกอย่างเอง
ตื่นมาได้แล้วนะลิน หนูนอนนานเกินไปแล้วนะ พี่คิดถึงหนูนะ
Your pink pen turned by the dawn, but you lay your face, I keep that one.